มาเลย มาเลยพ่อแม่พี่น้องให้ดีขึ้นแล้วครับ ขออนุญาตใส่ฟิลเตอร์สักครู่ ขอฟิลเตอร์สวยๆ มาแก้หน้าป่วยๆก่อน เฮ้ย สวยโคตรหลอกดาวเหมือนตัวการ์ตูนเลยอะเดี๋ยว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  มันก็เกินไป มันเป็นตัวการ์ตูนเกิน
ประกาศไม่ได้ปะคะ
มีป้ายโฆษณา
โอเค เมื่อกี้มันเป็นตัวการ์ตูนไป ทุกคนใครเข้ามาแล้ว เดี๋ยวจะมีโปรโมชั่น ไม่ใช่โปรโมชั่นสิเฮ้ยพูดไม่ได้คำนี้ เดี๋ยวจะมีอะไรมาให้กับทุกคนสำหรับใครที่ F order 15 คนแรกเหรอคะ หรือว่าไปสุ่มเอา
ขอ 15 ท่านแรกที่มีความประสงค์
อ๋อ
อยากจะไปจริง
เอา 15 คนแรก
คนของสแน็คของ 15 คน
ว่าง แล้วก็ส่งสลิป
ที่อยากจะไปภูเก็ตจริง ๆ นะ
อันนี้เป็นสแน็คไผ่หลิวซื้อมาแจกเลยใช่ปะเนี่ย
ใช่
ๆถูกต้อง
เอาบัตรมาแจกให้กับทุกคนเลยนะ ทุกคนสำหรับใครที่อยากจะไปภูเก็ต แต่ว่าไม่มีบัตร หรือคนที่อยู่ภูเก็ตอยู่แล้วมีความประสงค์อยากจะไปจริง ๆ พวกเราจะมาแจกตั๋ว พวกเราจะมาให้การ์ดนะ ให้บัตรไม่ได้ให้การ์ดผ่าน ให้การ์ด ให้การ์ดสำหรับคนที่อยากไปจริง ๆ นะสำหรับคน 15 คนแรกนะคะ
ถูกค่ะ มีใครอยากไปงาน
ใช่
โอ้โอถึงไม่ได้ลืมไปเกือบไปแล้ว
มีใครอยากไปนะคะ
นี่นะแต่ได้นี่ว่ะเขาห้ามถือแคปซูลนี่มัน
พี่เต้ยถามให้ปัก
เออสำหรับใครอะไรนะคะ
ไผ่หลิวยังไม่ปักเลย
ปักอะไรอะ
กดตรง
ขอ
กดตะกร้า
ซื้อสินค้าตั้งแต่1ชิ้นขึ้นไปนะคะ ใครที่อยากจะไปจริง
บัตรเหรอ อะไรอ่ะ
อ่ะนี่ป้ายโฆษณา
นี่คืออะไรอ่ะ มันคืออะไรอ่ะ มันมีอย่างนี้ด้วยเหรอ
มี
ๆ หนูก็เพิ่งรู้
อ๋อสำหรับใครที่อยากไปนะคะ ทุกคน
สามารถแอดตรงนี้ได้เลย
มีบัตรแจกให้ 15
แหลกแหลก
แหลก
แหลกจูกลาด
มีการ์ดมีการ์ดแหลก เอ้ยมีการ์ดแหลก
เรา
มีการ์ดแหลกแหลกให้ทุกคน มีการ์ดแหลกให้ทุกคนนะคะสำหรับใครที่อยากไปหาพวกเราจริง ๆ แต่ไม่มีบัตรอย่างนี้
ไล่ซุย
พวกเราพากันเอาบัตรมาแหลกเอ้ยเอาการ์ดมาแหลกให้ทุกคน
ใช่เอาการ์ดมาแหลกจูกให้ทุกคน
โอเคค่ะ
ย่อไม่ได้ย่อได้แค่นี้
โอเคได้ค่ะ ทุกคนเพียงแค่เข้าบ้านเขียวนะคะ แล้วก็พิมพ์อย่างนี้ เออ แต่ว่าเดี๋ยวมันมีกติกานะ มีกติกานะก็คือ
กลุ่ม
ฟังน้องนะฟังน้องเอา
กลุ่มปิด 199 นะคะ แต่ว่าเมื่อกี้คือขายในสีฟ้าไปแล้วไง
อืม
แต่ในนี้ มาเนี่ย ขอแค่หนึ่งสินค้าหนึ่งชิ้นขึ้นไปใครอยากจะไปจริงๆขอคนที่ไปได้จริงๆนะคะขอคนที่ไปได้จริงๆซื้อสินค้าหนึ่งชิ้นแล้วก็แคป ส่งไปที่นี่บ้านเขียวส่งไปที่ตรงนี้นะคะก็คือ เราจะได้แจกไปเลย15ท่านแรกสำหรับคนที่อยากจะไปจริงๆนะจ๊ะ ช่องละ15
คนละ15ใครที่กดออเดอร์นะคะใครที่กดออเดอร์ออเดอร์อะไรก็ได้1ออเดอร์
ถูกตรง
แล้วก็ส่งไปหาบ้านเขียว at ID นี่เลยค่ะทุกคนแล้วก็ส่งสลิปไปเป็นหลักฐานเพื่อที่จะเอาไป แลก การ์ดมาแลกการ์ดเข้างานนะคะ
แลกการ์ดเข้างานนะคะ
กดออเดอร์เลยตอนนี้กด
ไม่ง่วงหรอเมื่อคืนนอนดึกนะนอนดึกตรงไหนวะ
หนูนอนดึกจะตายนอนปกติ
ไม่เคยนอนดึกค่ะเพราะว่านอนเช้าตลอด
ปกตินอนเช้า
โอเคค่ะทุกคนขอแค่15คนที่ไปได้จริงๆนะขอแบบไปได้จริงๆรับบัตร
เอ้า หายเดี๋ยวนะอ๋อพอเปลี่ยนมาเป็นอันนี้แล้วมันหาย
รับการ์ดไปเลย
เปลี่ยนฟิลเตอร์
อันนั้นหายไปเลยอะ แอดนางงามหายไปเลยอะ แอดนางงามหายไปเลยอะ
มันหายนะ
เปลี่ยนฟิลเตอร์
เปลี่ยนฟิลเตอร์
สินค้าหนึ่งชิ้นเท่านั้นนะคะทุกคนจิ้มสินค้าหนึ่งชิ้นแล้วแคป
ถ้าใส่ฟิลเตอร์
คำยืนไม่ใช่แคป
กดยังไง
ตัวหน้ายืนยันการสั่งซื้อ
ตะกร้า
ส่งไปในนี้
อ๋อป้ายโฆษณาก็แอดนางงาม
ว่า จะไปค่ะ
อ๋อนี่ไง
ให้15คนแรกเท่านั้น
อ้าวฟิลเตอร์หายค่ะแต่ว่าป้ายนางงามไม่ขึ้น
ชอบรอยเมื่อคืนมาก
ได้ละโอเค นี่นะคะพิมพ์ตามนี้ได้เลยนะคะทุกคนนี่ พิมพ์เข้าบ้านเขียวตามนี้ได้เลยนะคะโอ้ยหน้ามันโซมาก
นี่ไงไม่ต้องซื้อบัตรแต่มีบัตรมาแจก
งานวันที่21นี้ค่ะ
มันทำใจยากเหมือนกันนะกับการที่สมองเรามันรับรู้แล้วว่าเราจะทำอะไรแล้วเราบอกมันว่าไม่ต้องพูดไม่ต้องพูดเนี่ย มีการ์ดมาแหลกจูบนะครับขอแค่
การมาแหลกจูบ
เป็นการ
โอเคมีการ์ดมาแหลกจูบมีการ์ดมาแหลกจูบให้ค่ะทุกคนนะคะ
อะไร
เร็วทุกคนใครที่กดออเดอร์ไป1ออเดอร์ใครที่อยากไปนะคะมีสิทธิ์นี่เลย15ใบแรกเท่านั้น15ใบเท่านั้นนะคะเข้าบ้านเขียวนะแล้วก็เอา
แต่ถ้าเราใช้
กดออเดอร์อะไรก็ได้กดออเดอร์อะไรก็ได้นะ
15ท่านแรก
15ท่านแรกมาทักมาเลย15ท่านแรกทักมาเลยนะจ๊ะ
ใน15ท่านแรกทักมาเลยนะคะ
เร็ว
ๆกดตะกร้ากันเข้ามา
กดตะกร้าเดี๋ยวนี้
กด ขอแค่หนึ่ง
กดตะกร้ากันเข้ามา
ออเดอร์เท่านั้น
กดตะกร้ากันเข้ามา
หนึ่งออเดอร์และหนึ่ง
หลามซาวออเดอร์ๆหลามซาวออเดอร์เดือกเวยจีเอียว
ที่ไปได้จริง อะไรอ่ะ
หลามเซาอะไรนะ ฉันจะสั่งมันได้อย่างไร
อืม
โอ้เวียดนามเวียดนามคงหลามเนี่ย คงหลามเซาออเดอร์เนี้ย
สั่งบ่ได้
คงเดือกเนี้ย คงเดือกพี่ซาอยู่ข้างหลังใช่พี่ซาหลอด
เร็วๆค่ะทุกคนกดมีกดเร็วๆ
ยืนโพสให้สวยๆอยู่ข้างหลังดังนั้นใครที่กำลังดูไลฟ์อยู่ตอนนี้
15 ท่านแรกเท่านั้น
กดออเดอร์กันเข้ามาเร็วทุกคนแต่ว่าใคร
บอกหนูทีว่ามีใครรับบัตรของหนูไปแล้วบ้าง
โอเค
ป๊าปี
โอเคคือศูนย์
what's your birthday gift for Pi อ๋ออะไรนะคะ
โอเคนะคะ
โอเครู้เรื่องเลยค่ะ
เฮ้ยนิวสาวบัตรมาแจกนะนี่โอ้
โอเค เอาบัตรมาแจกเลยนะเนี่ย
เอาบัตรมาแจกมาแจกไม่ใช่มาแจกแจกมาแจก
มาแจกอุ้ยมาพูด มาแลกจูก
โอ้
มาแลกจูก
ยเหนื่อยมาก
เอาบัตรมาแลกจูกนะอุ้ยเอาการ์ดมาแลกจูก ไม่ตายหรอก
หลังจากนี้ถ้าหายไปก็โปรดพี่ติ๊กต็อกเข้าใจด้วย นะคะทุกคนเร็วๆเร็วๆอยาก
ว่ามันแยกสมองยากมากนะ
ให้15คนแรกเท่านั้นนะ
เออเร็วทุกคน
จิ้มปลาร้าก็ได้ ถ้าอยากได้ปลาร้าก็สามารถจิ้มปลาร้าได้
แต่ว่าทุกคนใครที่กำลังดูไลฟ์อยู่ตอนนี้ก็กดออเดอร์กันเข้ามาได้นะคะ อ๋อ20,000ไปแล้วโอเค
นี่
ดึงได้ได้ดีดงได้ดิ้งดีดงได้ดึงดึง
ง่วงนอนแล้วเนี่ย
หนูว่าน่าจะอยู่กับหนูเยอะอะดูทรงเริ่มเป็นเด็กละ
จิแขคง จิคงแขวงะ ดิ้งละซับฟอยเจพลี
เร็วๆขอคนละหนึ่งออเดอร์เท่านั้นนะคะแล้วก็ ส่งไปได้เลยที่นี่ที่เราปักไว้นะ
หรือว่า กดตะกร้ากันได้เหมือนเดิมนะใครอยากได้อะไรกดตะกร้าออเดอร์อุดหนุนให้หน่อยวันนี้สำหรับสองสาวมาซนในวันนี้
ใช่ ฮะ
Any birthday
เรียบร้อย
เรียบร้อยคือ
มีการใช้การพนัน
วิดีโอของคุณ
นี่แจกเยอะไงเราอะ
เออการพนัน
แหลกจูก <laughs> มีการมาแหลกจูก
I love TikTok
I love TikTok I love TikTok
ให้ทุกคนพิมพ์มาด้วย
I love TikTok ครับ
เดี๋ยวพิมพ์ก่อนทุกคนช่วยกันพิมพ์เลยว่า
วันนี้จะไปคาเฟ่วันนี้จะ
I love TikTok
I love TikTok ให้หนูหน่อยเร็วทุกคนโดนแล้ว
ไปคาเฟ่โปรเจกต์วันเกิดนะเจอกันนะเจอกันนะเจอกันนะ
อืม
วันนี้จะไปนะเจอกัน อยากได้พี่ไผ่กดตะกร้าไหนครับกดทุกออเดอร์เลยกดทุกตะกร้า
มันบอกว่า เราเล่นการพนันในการโปรโมทอ่ะ
เร็วทุกคนจีหน่อยติงเวดีจิกขอเวเวียดนาม
ยิ้มไหม
15ใบจบ
ไม่ได้ไปแจกที่นู่นชินเจ้าเวียดนามพรุ่งนี้ไปไหมพรุ่งนี้ไม่ได้ไปพรุ่งนี้ติดงานพรุ่งนี้ติดงานอะแต่ว่าวันนี้ไปได้
ยังไม่หยุดพูดอีก I love น้องเน็ก I love TikTok ไม่ใช่ I love น้องเน็ก บ อก I love น้องเน็กพี่ TikTok ไม่ช่วยนะ จิ้มเร็ว
สบายว่ะ คนรักการนวดมันเป็นสอีนี่เอง เดี๋ยวทุกคนใครที่กำลังดูไลฟ์อยู่ตอนนี้กดคนละออเดอร์เข้ามาให้หน่อยได้ไหม มีน้ำหอมนะคะ มีเกอร์รีไซมีกริซซี่
ใช่ครับ
มีน้ำหอมหลายกลิ่นเลย
ถูกต้อ
285 บาท
ง
แล้วก็มีอะไรนะ ดูนี่
นี่ไงมีคนพิมพ์บอกว่ากดสั่งหนึ่งออเดอร์ส่งสลิปไปบ้านเขียวลุ้นรับการ์ดเข้างานฟรี15ท่านแรกเท่านั้น
ใช่ครับนี่นะคะเข้าบ้านเขียวแล้วกด
ถูกต้องขอ
add ID นี้ได้เลยนะคะ
ใช่บ้านเขียว add ID นี้แล้วส่งคำยืนยันการสั่งซื้อมาได้เลยนะคะใครสั่งซื้อแล้ว รับไปได้เลย ใครสั่งซื้อแล้วก็รับสินค้าไปได้เลยค่ะ
กริซซี่กูดเวย์ น้ำหอมหอมหอม
ยาสีฟันก็ใช้ดีนะทุกคนหนูบอก
น้ำหอมหอมหอม
เลยว่ายาสีฟันก็ใช้ดี
<coughs> จีดอย เร็วทุกคนกดเข้ามาให้หน่อยกดออเดอร์เข้ามาอุดหนุนเฉยๆก็ได้
ไม่แอดไลน์
ถ้าใครที่ไม่ได้ไป ใครไม่สะดวกไปก็กดออเดอร์ได้นะคะ มีน้ำพริกคอลลาเจนนะคะ
ใช่ค่ะ
มี Under Arm Serum มี
ถูกต้องค่ะ
มีแต่ติโต
ยาสีฟัน
คริปโต
มี neck serum นะคะ มีมาร์กหน้า
ใช่ค่ะ
มีต่างหู มีน้ำหอม มีกันแดดนะคะ
ร้าน
มีชาเขียวพี่ชา น้ำพริกกุ้งเสียบผักกรอบ กาแฟบอส
แถว
สบู่ทุเรียน
เสียงก็ไม่มีแล้วเขาทำเสียงเล็กมาว่า
ทำเสียงเล็กเสียงน้อย
เออเสียงเล็กเสียงน้อยนะ
เสียงบะมีแล้วเร็ว
เป็นไงล่ะ
เป็นไงวันนี้เธอเหนื่อยใส่งาน
ทุกคนสามารถชิมได้เลยนะ
เร็ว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 กดออเดอร์ให้หน่อยกดออเดอร์ให้หน่อย
1 ออเดอร์แล้วแคลป ส่งไป
แคลป หนึ่งออเดอร์แล้วแคลปให้หน่อยนะ แคลปออเดอร์แคลปหลักฐานนะส่งไปที่บ้านเขียวนี้ ID add ตามนี้เลยนะคะเผื่อใครพิมพ์ไม่ถูกนะคะ มาแฟนบอลเวียดนามซื้อไม่ได้ เวียดนามคงเดือกนะ เวียดนามคงเดือก ซื้อมาได้ซื้อมาได้ I like your eyebrows See you <laughs> eyebrow เร็ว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 ทุกคนกดตะกร้ากันนะยังกด ไหนดูออเดอร์ดิ ดูออเดอร์ ต้องกดอันนั้น เฮ้ยยังขึ้นมาตั้งสองออเดอร์
อืมไม่ต้องขับรถไปเอง
ไม่มีใครกดออเดอร์ให้หนูเลยเหรอ
ขายแบบนิ่งๆ
อิงฟ้าให้คน
ไม่ เสียงก็ไม่มีจะพูดแล้วนะ
นี่
ไม่มีเสียงแล้วนะ
น้องกลุ่มน้อย น้อง
เฮอร์โมซ่าอะไรนะ เกลือ
อื
อะไรอ่านไม่ได้ภาษาอะไรไม่รู้
ถูก
เขาบอกว่าอะไร
มันเองเหรอ
สวยแค่ไหนฉันไม่เข้าใจคุณแต่คุณสวยโอเค
เร็วๆรออยู่
Hello from El Salvador
หนึ่งแท็กก็ได้ น้ำหอม 99 บาทก็ได้
หนึ่งสักคน
ใช่
สักหนึ่งออเดอร์เฮ้ยกดเข้ามาให้อีกแล้ว
ปักน้ำหอม99ดีกว่าอะ
โอ้ยนี่ไงน้ำหอม89ไม่ใช่หรอคะ
เออน้ำหอม89ขอน้ำหอม89เลย
อ่ะเดี๋ยวปักน้ำหอม 89
อ่ะน้ำหอม89 หนึ่งออเดอร์ก็สามารถได้รับเร็วอะ
ผักกรอบก็ได้
ผักกรอบก็ได้
อืม
โอ้นี่ผักกรอบไหม
อยู่นี่ไม่มีผักกรอบเหรอคะ
อืม
อยากกิน
เดี๋ยวพรุ่งนี้เบิกไปให้ เดี๋ยวพรุ่งนี้เบิกไปให้
<laughs> อยากกิน ผักกรอบมาทุกคนกดผักกรอบกันก็ได้ปะ
สารณน้ำปลาร้าขอบคุณนะคะ
ทุกคนกดผักกรอบกันก็ได้ปะ
ไปได้หรือเปล่าไปงานภูเก็ตได้ไหม
ทุกคนสั่งซื้อผักกรอบให้ใหม่หน่อยเร็ว
ใครที่อยู่ภูเก็ตอ่ะเดินได้
กดผักกรอบให้หนูหน่อยหนูอยากกินผักกรอบ กดผักกรอบให้หน่อย กดผักกรอบให้หน่อยอยากกินผักกรอบ
ผักกรอบอร่อยขอโปรกันแดดหน่อยครับ
มาพี่นุ่นมาอีกแล้ว พี่นุ่นสวัสดีค่ะ
ซื้อบัตรแล้วอ๋อเจอกันได้เลยเจอกันภูเก็ตนะคะ
ขายของตลอดกาลและตลอดไปนะ ไผ่หลิวขายของตลอดกาลและตลอดไปนะ
ผักกรอบสอง
เกลียดหน้าโปรแอคเคาเนี่ย
ขอบคุณของขวัญนะ
ข้างบ้านจิ๋วหลิว
ฮะ
อืม รูปโปรแบบ
เสียงหายยังเสียงยังไม่หาย
รูปโปรเยนแนก็คือ
เสียงยังไม่หายค่ะพี่นุ่น ให้พี่นุ่นมาให้กำลังใจตลอดเลย
น้ำหอมไม่มีกูดเวย์กูดเวย์หมดเพราะว่าหอมมาก
หมดแล้ว
แต่กลิ่นอื่นก็หอมลองสั่งไปลองใช้ดู
อ้าว เร็วใครอยากได้บัตรไปแฟนมีตนะ
แต่เก้า
หืมหมดแล้ว
ใครอยากได้บัตรไปแฟนมีตนะตอนนี้มีให้15ใบ
15 ใบ
อู้ บัตรลงอุ้ยตายแล้ว
Thank you เสีย
ใช้ปกติ
หืม
ใช้ปกติ
มามี
เหลือ
เสียมาไหม
ยังผลิตต่อแต่ว่าไซส์เล็กจะไม่ผลิตละ แต่ครีมนี้นะครีมทาตัว
จบ
เรียบร้อยพัง
เรียบร้อย
หนูไม่ได้ยุ่งกับนี้เลยนะ
พังหมด
โลชั่นน้ำหอม
ทุกคนแล้วมาขอคนละหนึ่งออเดอร์แล้วก็ส่งไปในไลน์แอดที่
ไลน์แอดอีกแล้ว
อู้
โดนอีกแล้ว
หนูน่าจะโดนสักวัน
โดนไปแล้วไงแล้วก็จะโดนใหม่อีกรอบ
อืม
ไปตึบตึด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 ขอคนละหนึ่งออเดอร์ ได้บอ
นี่ทุกคนขอคนละหนึ่งออเดอร์เข้ามาให้หน่อยกดอะไรก็ได้
จะกดดีๆหรือจะกดด้วยน้ำตา
ต่อให้ไม่ไปภูเก็ตแฟนมีก็ไม่เป็นไรก็ยังกดเข้ามาให้ได้เข้ามาแล้ว
สักพัก
ตกเก้าอี้
วันนี้อะไรดี
สักพักตกเก้าอี้
จิ้มอะไรก็ได้หนึ่งชิ้นค่ะแล้วสามารถส่งไป
บ้านเขียว
บ้านเขียวเพื่อ
ตามแอดบันเทิง
รับสินค้า
ไม่รับ
ไม่ให้สินค้าหรอกค่ะ
ส่งสลิปเลย
ส่งสลิปเลย
ส่งมาเลย
เออส่งสลิปไปบ้านเขียวเลย
ส่งหลักฐาน
ใช่ส่งสลิปมาบ้านเขียวเพื่อที่จะ
เอาบัตร
เอาบัตรอันนี้ได้เป็น VIP ด้วยนะทุกคน
อืม
การ์ด VIP นะ ได้การ์ด VIP นะ
แล้วทุกคนกดตะกร้าให้หน่อยขอคนละออเดอร์นะ
ได้สิทธิพิเศษ ได้สิทธิพิเศษอะไรบ้างเกือบทั้งหมดยกเว้น
ใค รที่ไม่ไปก็กดออเดอร์ได้นะม
มีกดแล้วให้คนอื่นไปแทนได้ไหมีได้ค่ะ
ได้ครับ
ได้คือสมมุติว่า
ให้คนอื่นไป
มีให้ใครไปแทนก็ได้นะ
เราอยู่กรุงเทพแล้วมีเพื่อนอยู่ที่ภูเก็ต ไปไม่ได้จริงๆฝากเพื่อนไปหาพวกหนูก็ได้
แล้วก็บอกด้วย
ทุกคนบอกว่าแรงมากได้ VIP เอา
ใช่ได้บัตร VIP นะไม่รู้หรอ
ใช่เป็นบัตร VIP นะทุกคน
การ์ด VIP
เขาบอกว่าคนซื้อบัตรมาแล้วร้องไห้แล้วนะ
ไม่แต่อันนี้เราซื้อมาแจกไงเราก็
ไม่อันนี้คือไม่
ใช่หนูก็ซื้อเหมือนกัน
ซื้อ
ใช่แต่ว่าเดี๋ยวขอบอกก่อนว่าคนที่ได้บัตร
ครับ
VIP อันเนี้ยจะไม่มีสิทธิ์ลุ้นคนที่ได้การ์ด
การ
VIP นี้จะไม่มีสิทธิ์ลุ้น Lucky Draw นี่ไง
อ้าวแต่ว่า
อาจจะได้บัตรฟรีแต่ไม่มีสิทธิ์ลุ้น Lucky Draw
ใช่ได้ทุกอย่างเหมือน VIP แต่อาจจะขอสงวนสิทธิ์เรื่อง Lucky Draw ของขวัญจากเราเฉยๆนะคะ เป็นไงวันคนละหนึ่งออเดอร์หนึ่งออเดอร์ไม่
เพลงนี้อยู่ในหัวแล้วมั้ง
ร้องจนฉันจำได้แล้ว
เออ
เออ
เป็นไง วันนี้
กดตะกร้ากันเข้ามานะคะทุกคนกดตะกร้ากันเข้ามานะคะ
เออฟังเพลงนี้แล้วซึมเศร้า
ซึมเศร้าเลย
กับเพลงอันนี้อ่ะอีกเพลงหนึ่ง
Sin gracias you Phil
อ่ะ อะไรวะที่มันเป็นแบบไปเที่ยวแล้วมันเป็นแบบชีวิตมันเป็นของเราอะไรอย่างนี้แหละ
Thank you Intofe เร็วทุกคนใครกำลังดูอยู่เอ้าตะกร้าหาย
อ๋อ ใช่ไหมจำได้ไหมพี่นกอ๋อ
ท่านตะกร้าหนูเหี่ยแล้วบัดนี้
นั่นแบบว่า
หนูขายของตลอดเวลาเลยนะ
พี่ไผ่ตะกร้าบิน
เอา
ของไผ่ของไผ่
เฮ้ย
ว่าบัตรเนี่ย
บินแล้วเหรอ
หายไปเลย
ไปแล้วเหรอ
ไซ
ไม่แต่มันเตือนกี่ครั้งแล้วว่าทำไมมันบินเร็วจัง
3 รอบ
ใส่ครบครบดิว ใส่โยนาระ
เอาอีกแล้ว
ไม่แล้วหนูก็พูดน้ำพริกผักกรอบน้ำหอมอยู่เลยนะ
TikTok
นู่นพี่ชาก็ยืนอยู่ข้างหลังนี่หนูก็ถือตลอด
ทุกคนไปซื้อหน้าโปรไฟล์ของ ทุกคนไปซื้อหน้าโปรไฟล์ของผู้รู้ได้เลยนะแล้วก็แคปส่งมา
ใช่จิ้มหน้าโปรไฟล์ได้เลยงั้นอะเร็ว
ถ้างั้นไปจิ้มหน้าโปรไฟล์ปะ
ขอ 15 คนเท่านั้นเองทุกคนค่ะ
ไม่ร้อง
เมื่อฉันต้องการจะขายของ
ซียังเยอะอยู่นะ
แต่ TikTok คุมกำเนิดไม่ให้เกิด
เอฟบัตรไปแล้วเจอกันที่ภูเก็ตได้เลยครับ
เร็ว
ร้อยนุยลากมูกพี่เต้ยไม่รู้จะพูดยังไง ร้องไห้แล้วนะใครอยู่ข้างๆอ่ะพี่ไผ่หริวไง
ไผ่หลิวอะไร
นอนไป
ตูด
ตามไปพี่โตไอ้พี่โจ
อย่าโดนอย่าโดน
กับใคร
ตรงมาราธอน
เร็ว TikTok ไม่เข้าใจอยากขายของเร็ว
ไปกับโจ ใคร
รู้ได้ไงเป็นคนจัดตามห้อง
เร็ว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  ใครเข้ามาแล้วกดออเดอร์ให้หน่อยทุกคนขอคนละออเดอร์เข้ามาเป็นกำลังใจให้น้องไผ่
แล้วนอนกับใคร นอนกับโจ
ของการไม่มีน้องไผ่ต้องหาตังไปหา
นอนกับ
โจไม่ได้ไป
หมอ
ไป
พิวพิว
ไม่รู้ว่าพี่โตไป
เดี๋ยวเสียงหายไม่ทันวันแฟนมีเลยจะร้องเพลงไม่ได้นะ
นอนกับพี่โต ไม่โจไป
มี photobook แบ็คพิงไม่มีเยอะ
หาอะไรอ่ะ
ทำไมนะ
อืม
Any birthday plans ไผ่อ๋อ
ไม่เชื่อ เขามีคู่นอนกัน
ใคร จิ้มแล้วนะคะอย่าลืมนะส่ง
Have to go cafe today
ห้ามนอนแล้ว
หลักฐานไปที่บ้านเขียวได้เลยนะ
ไผ่ have to go cafe today Xin chào เวียดนามแฟน Xin chào
เขาหาอะไรกัน
ฮะ อะไรนะ
น้องนอนเพิ่มเลย
อะไร
พี่เต้ยแอบมอง
ไม่รู้ ไปเร็วคนละหนึ่งออเดอร์แล้วส่งไปที่นี่ค่ะทุกคน
Is Papi coming with you? No.
เตรียมตัวไปเจอน้องแน็กแล้วแสดงว่าเอฟบัตรแล้วใช่ไหม
Papi is here. Papi is here. ยืนยันให้แล้วขอบคุณนะคะ Say อ Say อ Say ออย Say ออย
รวม
ตะกร้าหาย
นี่
ใครอยากกดตะกร้าไปกดกับสแน็คเอาใครอยากกดตะกร้าไปกดกับสแน็คเอา
กดได้ไหม
หน้าบัตรเดี๋ยวนี้นะคะ
ไม่ก็ไปกดหน้า TikTok
เดี๋ยวออเดอร์ละ
เร็วทุกคนถ้าทุกคนไปกดหน้า TikTok มันจะยังยืนยันที่นี่ให้ไผ่
ยากไป
ไม่สูงก็โอเค7แต่ไม่มีใครมาหมดแล้ว
อันนี้ได้แค่6
บางคนที่อยู่ในนี้บอกเจอกันแต่ว่าเหมือนซื้อไปแล้วค่ะ
ซื้อไปแล้วหลายคน
เผื่อชวนเพื่อนไปอีก
ใช่เผื่อแบบอยากให้เผื่อมีเพื่อนเอาเพื่อนไปด้วยไง สมมุติว่าเอฟบัตรไปแล้วใช่ไหมแล้วแบบเพื่อนจะไปด้วย สามารถมารับได้เพื่อที่จะเอาโควต้าตรงนี้ที่เราสามารถซื้อมาแจกใครทุกคนอุตส่าห์เสียตังค์มาเร็วนะเนี่ย
ใครซื้อแล้วมารับสิทธิ์แล้ว
เสียตังค์ซื้อมาเร็วนะเนี่ยจะไม่มีใครมาหาจริงๆหรือ ใครมาหาจริงๆหรือ
เดี๋ยวฉันน่าจะลงเวที
แยกลางใครมาหาจริงๆหรือ
เดี๋ยวฉันน่าจะลงเวที
แยกลางไปนั่งข้างล่างคนเดียว30 คน
วันนี้
ใครมาหาจริงๆหรือ
เดี๋ยวฉันน่าจะลงเวที
แยกลางไปนั่งข้างล่างคนเดียว30 คน
วันนี้
เก็บทรง
สีผม
ซื้อไปแล้วลูกโอเคใครซื้อบัตรแล้วไปเจอกันที่ภูเก็ต
น้ำตาลกับสีแอชผสมกันนะพี่นุ่นหนูยอมเองด้วยนะอันเนี้ยเพราะหนูไม่มีเวลาไปร้าน
เพราะชีวิตมันเป็นของเราอะไรอย่าง
สีน้ำตาลกับสีแอชผสมกันนะพี่นุ่นหนูยอมเองด้วยนะอันเนี้ยเพราะหนูไม่มีเวลาไปร้าน
เพราะชีวิตมันเป็นของเราอะไรอย่างเดี๋ยวเปิดเลย
เพลงอะไรอ่ะพี่นุชา
ยังไม่เสร็จกับเพลง
ยังไม่เสร็จกับเพลงนี้
เควนอมเควนอม
มีชาเขียวพิซซ่าด้วยนะ
นี่เคยฟังว่าที่มันจะบ่อยใน TikTok เขาไม่เคยฟังเหรอ
เพราะชีวิตใช่ไหม
เหมือนเพลงเพื่อชีวิตเลยนักร้อง
ชีวิตคือชีวิต
ยังไงเรื่องร้องนี่
ไม่
เฮ้ยฟิลเตอร์
ชีวิตชีวิต พี่ไผ่ไหมไม่เห็นเลยค่ะ อยู่ไหนก็ไม่รู้
พี่ไผ่ไปไหนเดี๋ยว เขาไปพิมพ์ก่อนไผ่หลิวไปไหน พี่ไผ่ไปไหน
แสดงไปไหน
ไปพิมพ์ก่อนไผ่หลิวไปไหน พี่ไผ่ไปไหน
แสดงไปไหน
มาขึ้นไลฟ์ด้วยกันหน่อย
สอนอ
เออสอนอไปไหนสอนอมาขึ้นไลฟ์ด้วยกันหน่อย เขาบอกว่าเน็ตเรากระตุกมากโอเค
เอาเร็วๆใครยัง ใครยังอยากได้